สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ช่องทางเดินทางดินกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ จะพาคุณผู้ชมไปดูแปลงที่ดินที่ตำบลหนองจอกอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับวันนี้ ระยะทางจากที่นี่ไปโดยประมาณยี่สิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับ เรามาถึงหน้าแปลงที่ดินกันแล้วนะครับคุณผู้ชม ขับรถจากอำเภอบ้านไร่มาสักประมาณยี่สิบกว่านาทีนะครับ ถนนลาดยางเส้นนี้สามสองหนึ่งหนึ่งครับ ไปอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทครับ ครับคุณผู้ชมครับ ที่ดินแปลงนี้มีถนนดินลูกรัง ซึ่งเจ้าของได้ทำไว้ ใช้สอยเกี่ยวกับด้านการเกษตร เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปชมดูด้านในกันนะครับ ว่าลักษณะแปลงที่ดิน เป็นอย่างไรบ้างนะครับ จะเห็นได้ว่าทางเจ้าของได้ทำ ไร่อ้อยเกี่ยวกับการเกษตรด้านหน้ามีร่องน้ำ ไว้ให้น้ำอ้อยนะครับ ร่องน้ำนี่จะยาวลึกเข้าไปถึงสระน้ำด้านในเลยนะครับสระน้ำจะอยู่ด้านท้ายแปลงที่ดินแปลงนี้ครับ จากด้านหน้าถนนแปลงที่ดินแปลงนี้ครับด้านหลังก็มีถนนชนบทเข้าไปมีหมู่บ้านนะครับคุณผู้ชม ส่วนด้านหน้าแปลงที่ดินมีไฟฟ้าไว้รองรับการใช้งานแล้วนะครับคุณผู้ชม ส่วนหน้าแปลงที่ดินหันไปทางด้านทิศใต้ครับ จากด้านหน้าเข้ามาด้านใน ซ้ายมือคุณผู้ชมจะเป็นคลองใหญ่ เป็นคันแดนอยู่ด้านซ้ายครับ ครับเอกสารสิทธิ์เป็นนสสามกครุฑเขียวจำนวนห้าสิบห้าไร่ ราคาไร่ละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อไร่นะครับ ต่อไปเรามาลองดูวิวด้านบนกันบ้างนะครับคุณผู้ชม ว่ามีรูปแบบเป็นอย่างไรมีความสวยงามมากน้อยขนาดไหนนะครับเชิญชมครับ ริมแปลงที่ดินแปลงนี้จะมีถนนอีกหนึ่งเส้นนะครับซึ่งเข้าแปลงที่ดินได้นะครับคุณผู้ชมเป็นถนนเส้นที่สองครับ น้ำก็มีร่องน้ำหายห่วงครับมีสระน้ำ ไว้รองรับการใช้งานครับ แนวต้นไม้ ขอบแปลงนี่คือคลองใหญ่ครับ เป็นริมแดนครับไว้กั้นคันแดนครับ ที่ดินแปลงนี้ไม่มีทิวเขาให้ดูนะครับคุณผู้ชม เป็นลักษณะโล่งๆครับ ต่อไปเรามาดูลักษณะที่ดินแปลงนี้กันนะครับว่ามีลักษณะรูปแบบเป็นอย่างไร ด้านหน้าติดถนนลาดยางนะครับ เป็นที่ดินแปลงใหญ่อีกหนึ่งแปลงครับคุณผู้ชมจำนวนห้าสิบห้าไร่ ด้านกว้างแปลงที่ดินแปลงนี้สองร้อยเจ็ดสิบหกเมตรกับห้าร้อยเจ็ดเมตรด้านลึกสองร้อยยี่สิบเอ็ดเมตรกับแปดร้อยแปดสิบเมตรครับคุณผู้ชม ท้ายแปลงที่ดินเป็นถนนเข้าหมู่บ้านครับคุณผู้ชมมีเสาไฟฟ้าไว้รองรับการใช้งานเช่นกันครับ ส่วนทิวต้นไม้ด้านซ้ายมือนะครับเป็นริมแดนของที่ดินแปลงนี้ครับคุณผู้ชม เรียกคลองใหญ่ครับตามถนนไปเป็นตำบลหนองจอกนะครับ ครับคุณผู้ชมครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ คุณผู้ชมสามารถโทรมาติดต่อสอบถามต่อรองราคากันเข้ามาได้นะครับ ตามเบอร์โทรที่ผมได้ทำไว้อยู่ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะครับ สำหรับแหล่งท่องเที่ยวที่ใกล้สำหรับที่ดินแปลงนี้มีแนะนำอยู่ด้านท้ายคลิปครับคุณผู้ชม ไฟฟ้ามีไว้รองรับการใช้งานทั้งด้านหน้าและด้านท้ายแปลงที่ดินนะครับ ส่วนถนนหลังแปลงที่ดินเป็นทางเข้าหมู่บ้านชนบทครับ มีเสาไฟฟ้าไว้รองรับการใช้งานเช่นกันครับคุณผู้ชม ส่วนถนนเส้นนี้ครับเป็นถนนริมแดนเป็นถนนเส้นที่สองอีกเส้นหนึ่งที่เป็น ทางเข้าริมแปลงของที่ดินแปลงนี้ครับคุณผู้ชม สามารถเข้ามาใช้งานได้อีกเส้นทางหนึ่งครับ ก่อนจากกันไปนะครับคุณผู้ชมก็ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ตลาดซาวไห่ครับจากที่ดินแปลงนี้ไปยี่สิบแปดกิโลเมตรครับ วัดถ้ำเขาวงครับจากที่ดินแปลงนี้ไปสามสิบแปดกิโลเมตรครับ โรงพยาบาลบ้านไร่นะครับจากที่ดินแปลงนี้ไปยี่สิบแปดกิโลเมตรครับคุณผู้ชม สำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับไว้โอกาสหน้าจะนำเสนอสิ่งดีๆเข้ามาให้คุณผู้ชมได้ดูอีกนะครับสวัสดีครับ <laughs>